ทุกคนเราอยู่ที่ร้าน Aroy dee ค่ะทุกคนจะอร่อยเลิศค่ะข้าวผัดอร่อยมากทุกคน signature ของแท้เลยทุกสิ่งอย่างทุกคนนี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทุกคนจ๋ารู้ใช่ไหมมะม่วงหิมพานต์รู้จักไหม กาหยู เป็นผลไม้ที่ภาคใต้จะมีเยอะราคาแพงปอกยากเปลือกหนา กว่าจะได้สักเม็ดหนึ่งต้องนั่งปอกกันเป็นวันๆนะทุกคนจ๋า <coughs> นี่ไก่ผัดเผ็ดมะม่วงหิมพานต์จะใส่ capsicum ไก่นุ่มๆที่นี่เขาแบบสูตรพิเศษจริงๆทุกคนเนี่ยคัดเนื้อแบบว่า ใช้วัตถุดิบที่คุณภาพ นะ capsicum เขียวเหลืองสามสีเลยทุกคนเหลืองเขียวบรอกโคลี แครอทนะ cabbage ก็เป็น กะหล่ำปลีทุกคนจ๋าแล้วก็ผัดโอ้โหรสชาติแบบสุดยอดมาก ยิ่งกินยิ่งอร่อยทุกคนเดี๋ยวเรามาบรรยายสรรพคุณมะม่วงหิมพานต์ว่าเป็นเมนูที่แบบชาวโลกชอบนะฝรั่งเลิศฝรั่งชอบหลงรัก ทุกคน cashew nut chicken cashew nut เขาเรียกนะเรียกสั้นๆที่นี่ที่เมืองนอกบางประเทศเรียกไม่เหมือนกันเรียกว่าไก่เม็ดไก่เม็ดทุกคนไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะฮะเนี่ยใน1เม็ดเนี่ยมีไขมันเยอะกว่าโปรตีนเขาบอก แต่เป็นไขมันคุณภาพไขมันดีนะฮะที่ทำให้แบบมีพลังงานพอเพียงคอเลสเตอรอลไม่สูงทุกคนนะครับต้านอนุมูลอิสระท่านกินมะม่วงหิมพานต์เยอะเนี่ยจะมีประโยชน์กับร่างกายมากๆนะฮะนอกจากจะควบคุมน้ำหนักแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็กระดูกแข็งแรงด้วยนะมีความเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมนะฮะทุกคนอ่ะป้อน อร่อยมาก เราพาไปดูเขาผัดข้าวเห็นไหมก็จะมีเสียงฟึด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 ทุกคนจะผัดอะไรก็จะมีเสียงทุกคนจ๋า นะฮะ คือ Chiang mai มีแต่ของดีเนาะน้ำตกสวยขึ้นดงขึ้นดอยสวนพฤกษศาสตร์สวนสัตว์ Chiang mai ก็เลิศเวอร์วังมากๆทุกคนจ๋าโอ้ยสุดยอดอาหารเมือง Chiang mai แต่ถ้าในเมืองทุกคนเที่ยวไม่ครบแน่นอนของกินอร่อยอย่างร้านเนี้ยถ้าใครพลาดนี่ถือว่าแบบโอ้โหน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรฮะคนไทยรอคิวไม่ไหวหรือว่าจะแบบเห็นว่าเป็นอาหารของคนไทยด้วยกันแต่ชาวโลกเขาหลงรักอ่ะชาวโลกเขามากันแบบว่าไม่ขาดสายต่อเนื่องแล้วก็คุณภาพเขาดีจริงทุกคน อร่อยมากทุกคน อย่างที่บอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย เขาจะมีไขมันดี นะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายทุกคนจ๋า เรียกว่ากินเข้าไปแล้วลดระดับไขมันเลวนะเนี่ย ลดระดับไขมันเลวเข้าใจไหมไขมันดีไปลดระดับไขมันเลวโดยการกิน cashew nut นั้นบางทีเราก็ ต้องมีผักอย่างอื่นประกอบด้วยไงมันถึงจะเป็นเมนูที่วิเศษวิโสแบบนี้อร่อยมากทุกคนยิ่งกินยิ่งอร่อยจริงๆนะ ทุกคน ต้านอนุมูลอิสระค่ะ นะฮะแล้วก็ชะลอวัยไงฮะ ทำให้ไม่แก่ทุกคนจ๋ากินเมนูจานนี้จะทำให้ไม่แก่ทุกคน ดูอย่างนักท่องเที่ยวมาตลอดอะค่ะ นะ คนเข้าตลอดเลยเห็นไหมทุกคน มาแซบต่อ ท่านเขาจึงบอกว่าลดการกินไขมันจากสัตว์นะฮะทุกคนมากินไขมันจากเนี่ยฮะจากมะม่วงหิมพานต์จะมีประโยชน์กับร่างกายกว่าทุกคนจ๋า นะฮะเพราะมันย่อยง่ายด้วยไงฮะทุกคนอร่อยมากทุกคนไก่ก็นุ่มคุณภาพมากสมกับที่ได้ชื่อว่า Aroy dee ต้องใส่ชื่อว่าร้านนี้ไม่อยาก Aroy dee อะต้องเป็น Aroy dee มากอร่อยมากอร่อยเลิศฮะ อันนี้ ไข่ ข้าวซอย เกลี้ยงเลยฮะอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยทุกคนจ๋าเราจะติดกับความเข้มใช่ไหมบางทีอะขอน้ำพริกเผาขอน้ำพริกน้ำปลาแต่นี่คือไม่ต้องเลยค่ะกลมกล่อมรสชาติถึงได้ถูกใจ เป็นเขาเรียกว่า เป็นขวัญใจเนาะของนักท่องเที่ยวชาวโลก ทุกชาตินะทุกคนจ๋าไม่ใช่แต่ของไทยว่าจะต้องมีรสจัดจ้านแต่ว่ากินได้หมดขนาดเราเองชอบรสจัดมากินรสชาติแบบละมุนแบบเนี้ยหลงรักเลยไม่ต้องปรุงไม่ต้องมีปัญหากับไตรสชาติอร่อยแบบไม่ต้องเผ็ดแรงไม่ต้องแบบว่าเค็มเกินอะไรอย่างเงี้ยรสชาติโคตรอร่อยเลยฟินมากทุกคนเวอร์มากแต่ถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยฮะเราชอบมากเลยนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่บอกมีประโยชน์นะฮะทุกคน นะฮะทุกคนจ๋าเลิศมากเพราะอะไรรู้ป่ะเราหันมากินไขมันที่ไม่อิ่มตัวจากเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้โปรตีนครบเลยทุกคนจ๋าและที่สำคัญนะก็บอกว่าสารสกัดที่อยู่ในเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยฮะในกาอยู่ยาร่วงหัวครกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีประสิทธิภาพมากในการต้านเบาหวานทุกคนจะป้องกันโรคเบาหวานด้วยทุกคนจ๋าเลิศมาก เห็นไหมอร่อยเลิศและยังมีคุณประโยชน์อีก อร่อยมาก ในนี้มันจะมีกรดฟอลิกโพแทสเซียมวิตามิน B6 ป้องกันโรคหัวใจด้วยทุกคนเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างนอกบ้างดูสิคนนั่งกันแบบว่ามาตลอดเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนะฮะทุกคนสำหรับ EP นี้นะฮะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนออกมาแล้วแบบเจอถนนเลี้ยวซ้ายก็เข้า มูลเมือง6ก็จะไป Enjoy House แต่ถ้าเกิดไปเนี่ยนะฮะประตูท่าแพทุกคนจะเห็นไหมคูเมืองประตูท่าแพก็จะมีถนนคนเดินฮะ ตรงถนนราชวิถีแต่ราชดำเนินนั้นจะเป็นวันอาทิตย์นะฮะแต่ Aroy dee เนี่ยฮะไม่ไกลเห็นไหมฮะทุกคนจ้ะ ฝนลงเม็ดค่ะทุกคน นี่ฮะทุกคนถนนตรงไปก็เป็นคูเมืองล้อมรอบเลยนะไปประตูช้างเผือกได้ตรงนี้เป็นตลาดมิ่งเมืองค่ะทุกคนจ๋าร้าน Aroy dee อยู่ตรงนี้ทุกคนเดินไปท่าแพประมาณสัก50หรือ100เมตรได้ไหม100-200 เมตรเนาะตรงนั้นก็จะเป็นถนนราชดำเนินก็จะไปวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงได้นะฮะโอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆของร้าน Aroy dee เนี่ยใกล้ๆทั้งนั้นเลยวัดดวงดีก็อยู่ไม่ไกลวัดหมื่นล้านทุกคนไปไหว้และร่ำรวยทุกคนเห็นไหม ร้านเนี่ยจะต้องแบบนางกวักดีมากๆเลยอะนะฮะที่สำคัญคือน่าเห็นใจพ่อครัว นะฮะต้องทำงานหนักนะฮะเพราะว่าทำได้ไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆทุกคน นี่เมนูเด็ดเนี่ยฮะคนจีนชอบนะผักบุ้งไฟแดงทุกคนจ๋าแบบลุกเป็นไฟเลยฮะทุกคน ดูสิ คนจะเพลิดเพลินมากค่ะชอบร้านนี้มากเลยทำกันข้างหน้าโชว์อย่างนี้เลยทุกคนเลิศมาก ทีมงานแบบเป็นอะไรที่แบบว่าใจจริงๆทำกันอย่างแบบว่าไม่ได้หยุดได้หย่อนทุกคนนี่บัตรคิวถ้ามาช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าช่วงพีคๆใช่ไหมช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเธอโอ้ยเธอนี่ค่ะหน้าร้านจะเป็นแบบนี้เมนูเขาอลังการมากจ้ะทุกคน ถูกใจชาวโลกทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปตรงสะพานท่าประตูท่าแพทุกคนฮะเห็นไหมประตูท่าแพต้นสนก็ถึงแล้วทุกคนจากนี่เชฟคนเก่งแน่ๆเลย นะฮะ นี่ค่ะ ที่ทีมงานจากทุกคนจาก โชคดีมากได้มาทำงานร้านอาหารที่แบบปังๆเนาะได้แบบว่าเสิร์ฟความรักเสิร์ฟความแซ่บให้กับชาวโลกที่ก็มาจากทั่วโลกเลยอะเธอ นะฮะอย่าลืมตามรอยมานะครับนี่คือ Aroy dee จ้าแห่งเมือง Chiang mai ปังมากเลิศมากแต่ขอบอกว่าหนึ่งคือหนึ่งตำนานของความดีของอร่อยของเมือง Chiang mai เมืองล้านนาจ้ะทุกคน